ไม่ใช่พี่คนเดียวนะ หนูด้วย
ใช่สิพ่อรักแกมากกว่าฉัน ใช่สิ ย่าใช่สิ ยืน
ไม่จริง พ่อรัก
รักพี่มากกว่าหนู
มากกว่าหนู
อะไรอะไรก็พี่
อะไรอะไรก็พี่
วิกเตอร์ยืน อย่าทะเลาะกันเลย ยืนเลยยืนเลยยืนดีๆพูดพี่อย่าทะเลาะกันเลยยืนยืนพูดยืนพูดต้องยืนพูดพี่อย่าทะเลาะกันเลย
อย่าทะเลาะเลยดิ
สองคนหันมามองน้องสองคนหันมามองน้อง น้องมองพี่อย่าอยู่อย่าหลบสายตาพี่มองพี่พี่มองน้อง โอเคเริ่มใหม่ขออีกทีหนึ่งประหลาดใจว่าน้องมันพูดได้ไง ต้องหันไปมองน้องน้องน้องมันมาดุเราแทนแล้วเราทะเลาะกันใช่ไหมลูก วิกเตอร์ วิกเตอร์ครับ พี่อย่าทะเลาะกันเลย แล้วมองหน้าพี่นะลูกนะมีย่าทวนบทไหมลูกทวนไหมคะอ่ะทวน ประโยคแรก action จะหนี แกพ้นสักที แล้วประโยคที่สองว่า โอเคไหม คิวพร้อม action พี่น้องเล่นกัน
ไม่จริง พ่อ รัก พี่มากกว่า
อะไรครับพี่
อะไรอะไรก็พี่
พี่อย่าทะเลาะกันเลย
ทะเลาะแล้วสิ
เฮ้ย พี่อย่าทะเลาะกันเลยอันนี้พี่กันทะเลาะพี่ทะเลาะกันนะเว้ยพี่อย่าทะเลาะกันเลยเอามือออกจากปากวิกเตอร์พี่อย่าทะเลาะกันเลย พูด action อยู่ในฉากอยู่พี่อย่าทะเลาะกันเลย มองหน้าพี่มองหน้าพี่มองหน้าน้องมองหน้าน้อง ไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไปอีกรอบนึงวิกเตอร์อย่าลืมผู้กำกับจ๋าไม่ต้องยุ่งถอยหลังไป ฉันรำคาญคิวผู้กำกับหลังเนี่ยผู้กำกับสองเนี่ยไปไปไป พร้อมคิว